โอเคครับผมก็สบายดีซาวเกม Mobile Legends คุณเลยเด้อ มีเนาะ skin ของ Legend ไลลาก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่ากับทามัดเนาะ skin ใหม่นั่นเอง อ่าเดี๋ยวเขาเบิ่งกันเนาะเพิ่มเติมก็จะมี skin พวกเป่าหนึ่งเนาะ อ่านี่มีโนแลนวันวานไฮยากุชิออนนี่เนาะ Xbox เนาะมีห้าตัวสำหรับเป่าหนึ่ง นี่ก็จะมี skin ให้เราแลกนี่เนาะอันนี้เราสามารถส่งของขวัญให้หมู่ได้อันนี้จะแต้มบ่มีเนาะส่งบ่ได้ อ่าสามารถส่งให้กันได้เนาะ นี่เนาะหลักๆก็จะมีประมาณนี้เนาะอ่าสำหรับ skin ที่อ้ายจะเอาก็จะเป็นไฮยาเนาะ อ่าสำหรับตัวอื่นก็บ่ค่อยปานใดโนเลาะโนแลนบ่เท่ไปเลยเนาะ อ่าบ่พิ้วนะเออมักลิ้นตัวพิ้วนะ นี่เนาะเราก็กดมาเบิ่งเนาะสำหรับตัวฟรีจะมาเนาะในวัน ศุกร์วันที่เจ็ดเนาะกับวันที่ สิบสี่นั่นเองศุกร์นี้กับศุกร์หน้าเออนั่นเอง นี่เนาะเราก็มาเบิ่งกิจกรรมเนาะก็จะมีเนาะ ให้เราซื้อตัวนี่เอามาได้เนาะตัวรุ่นเพชรเนาะกับตัวซุ่ม skin นี่ อ้ายก็สิซื้อไปแล้วสิบเพชรเนาะประหยัดไปตั้งว่าร้อยเพชรเนาะ เออถ้าเราไปซุ่มหนึ่งบาทเราเสียร้อยเพชรเนาะ นี่เนาะเราก็มาฮับนี่เนาะเติมครั้งแรก เติมแต่ละมื้อเนาะทุกมื้อร้อยเพชรเราก็สามารถมาฮับนี่ได้เนาะกิจกรรมนี่ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เนาะตัวฟรีที่อ้ายได้มา ซื้อมาสิบเพชรกับเติมหนึ่งร้อยเพชรเนาะ เอออ้ายก็ลองซุ่มลิ้นๆเบิ่งเนาะ สำหรับใครที่อยากซุ่มประหยัดเนาะก็ เดี๋ยวอ้ายจะแนะนำคร่าวๆเนาะสำหรับการซุ่มประหยัดก็จะเป็นการเฮาซุ่ม มื้อละเทื่อเนาะเออทุกๆมื้อของสามโมงแลงเนาะการซุ่มหนึ่งครั้งมันจะลด ราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่าสำหรับการซุ่มสิบเทื่อมันจะลดแต่เทื่อเดียวเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพัน เพชรก็เหลือห้าร้อยเพชรเนาะ อ่าสำหรับมื้อละเทื่อก็จากหนึ่งร้อยเพชรก็เหลือห้าสิบเพชรนี่เออประหยัดไปห้าสิบเพชรนี่เนาะอ้ายก็จะซุ่มไปเลยเนาะห้าสิบเพชรนี่ เดี๋ยวเราก็ซุ่มไปเลยเนาะ ทุกๆสามโมงแลงมันจะรี เออซุ่มลดราคาให้นี่เขาก็ซุ่มไปสำหรับสายประหยัด นั่นเองถ้า คิดว่าตัวฟรีมาสองรอบก็น่าจะได้เนาะ แล้วก็จะมีกล่องอันนี้เนาะเออกล่องแต้มที่เขาซุ่มไปนั่นแหละมันจะสะสมมาให้ เราสามารถมาเปิดได้เนาะถ้าแต้มเขาฮอตนี่ เราก็จะมาลุ้นซุ่ม skin พวกในนี่แหละ เออคล้ายๆกล่องบล็อกเออ lucky block อย่างสักอย่าง นี่เราก็จะมี ทามัด skin ใหม่นั่นเองเออ ก็งามอยู่เนาะแต่อ้ายบ่ค่อยได้ลิ้น นี่อันนี้ไม่อย่างวะ ปลดล็อกเบิ่งบ่ได้เว้ย นี่เนาะหลักๆก็จะมีเป่าบักหนึ่งนี่แหละโนล็อกโนเลนอย่างก็ว่าไปเนาะไผมัก skin ใดก็จัดได้เนาะแปดร้อยแต้มอ้ายคิดว่ามันน่าจะบ่เบิดหลายเนาะ บ่ฮอดล้านดอกตัวหนึ่งเพราะว่าพวก collab ก็ยังบ่ฮอดแล้วเนาะ ถ้าเฮาซุ่มแบบประหยัดนั่นเอง นี่เนาะเออหลักๆก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับ skin อีเวนต์ใหม่เข้ามาเนาะอัปเดตคร่าวๆมานี้จากช่อง Telex Gamer นั่นเอง อ๋อก็จบไปเนาะสำหรับการแนะนำ กิจกรรมใหม่ที่เข้ามาหรือว่าแนะนำการสุ่มคร่าวๆแบบประหยัดเนาะ เออทุกคนก็ สามารถไปสุ่มมื้อละบาทแล้วก็ถ้าตัวฟรีมาก็เติมเอาเพชรสองร้อยห้าสิบเพชรเอียงนั่นแหละ ก็ประมาณนั้นเนาะมันก็แล้วแต่ดวงว่าเราจะสุ่มได้น้อยได้หลายเนาะ อ่าตัวนึงก็แปดร้อยแต้มเนาะที่เราใส่แรกก็บ่ได้หลายปานใด สำหรับ skin collab ก็เป็นประมาณ พันสองร้อย เนาะเอออาจจะแพงก่อนหน่อยนึง อ่าสำหรับ skin นี้ก็ประมาณนี้แหละ อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้า